หมู หมูจะฟิตไว้สองอันจ้องธรรมดา
แม่ดูช่วยอันนี้เอาเช็ดตรงไหน
ไป ฟิตไว้สามอัน
แกเอา
สิ่งที่ขาดไม่ได้กิมจิ
กิมจิ
ผัก หัวหอมผัก นี่ครับลูกชิ้นคือกล้วยสิ่งที่เราขาดไม่ได้
เอาใส่
ไป ปึ๊บ สองชั้นแล้ว หอมแดง
เอาแล้วมันเป็นอย่างนั้นแม่ไข่ ไข่
กระเทียม
ฮะไข่ไข่ไม่สุกเหรอ
นี่อะไรวุ้นเส้นใส่เข้าไป
ไข่ไม่สุก
นี่อะไรเห็ดโอเค
ไข่เน่าเหรอ แม่ไข่เน่าเหรอ
หอมแดงผักกาดกระเทียม ผักกิมจิเห็ด
มีสองอันนะครับ เห็ดสองถ้วย
อันนี้ที่ใส่ไม่ได้คือ ของโปรดบ้านเรา
คืออะไรครับคุณนี่ สักต่อ
สตอ
อีกคนดัก
อย่าลืม สิ่งที่ขาดไม่ได้ อย่าถือ
บอกเลยว่าเต็มครับ
ใส่หยอก ขนม
นี่นะครับถ้วยนะครับไปสั่งซื้อมาได้นะครับ
แถมเผ็ดอีกหน่อย
ใส่เห็ดอีกแล้วครับแต่ตกครับตกชิ้นหนึ่งครับ